บายดียามเช้าทุกคนไปเห็นช้ำเนาะ สบายดีจ้าสบายดีจ้าตอนนี้ก็ <laughs> กำลัง กำลังพาน้องนิมไปเอ้ยเอ้ย
เออเออหาควายขาดำ
โอ้ย เตะไหมพี่น้องเอ้ยกำลังพาน้องนิมไปยามมอง เสื้อมองเมื่อวานนี้ไว้สองครั้ง ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่ามันจะเป็นยังไงไป เอาแล้วพี่น้องใกล้จะหอดแล้วพี่น้องเอ้ย มารุ่นน้ำกันนะว่าน้องนิมเฮาเนี่ย จะมานไหม
แต่น้องนิมจะไม่ลงน้ำเพราะว่าน้องนิมกลัวปี
น้องนิมโกปีกน้องนิมจะไม่ลงน้ำ สิมานบ่ทุกคนเราท้าฟังเอ้ยเราท้าเบิ่ง เราท้าเบิ่งน้ำกันเด้อทุกคนเด้อ
มองมองน้องนิมเป็นมองมองน้อย
มองน้อยนะมองน้องนิมมองน้อย
มองไอ้ทัดดิ
มองอาทัดมองเงยมองอาทัด
ตัวไหนถือได้กว่ากันนะเต้
ไป กำลังจีฮอดละทุกคน
ตัวไหนถือได้กว่ากัน
เออตัวไหนที่ซึกไรก็กัน นะจ๊ะทุกคน ไป น่าทุกคน
ที่เราเคยเดิน
โอ้ยมืดทุกคนอะใกล้จะฮอดละ
ตก อา
ใกล้จะถึง ใกล้จะฮอดแล้ว
อันเนี้ยก็ใต้ต้นหลอกจานเนาะ
ใต้ต้นดอกจานแล้วน้องนิ่มเพิ่นว่า เดี๋ยวจะถ่ายดอกจานให้ทุกคนเบิ่งนะ
อุ้ยงามขนาดพุ่น
งามขนาดทุกคนดอกจาน
เรื่องแดงอยู่
ดอกจานทุกคน ดอกจานประหารใจว่าซะ
กล่องมันเตียงมันบอกค่ะ
เออกระติงแหละ เออไก่เลยตีนางเฮ้ย ไก่เอามาลงผู้
อ้าว
เอาลงหั่นก็ได้
ตรงนั้นก็ได้ใช่ไหม
ไก่นี่ฮอดเซ่แล้วฮอดห้วยแล้วทุกคนเลย โอ้ยไต่ไฟอยู่
หลอกจานเบิ่ง
นก
งามงาม
นกมาตอมดีดี
เบิ่งตัวมันหล่นเลย
นี่น้องนิ่มไปแล้ว เดี๋ยวเขาจะเป็นอ่าน้องมือกล้องให้น้องนิ่ม มาตอนนี้ก็ลงห้วย บ้านเฮานี่เอิ้นเช่ได้สำเนียงนางเลย
บ้านคอยเอิ้นน้ำห้วย
บ้านนางมันเอิ้นน้ำ
น้ำเส้นนะมันสีกวางก็ไปไปไปพูนคนน้ำเส้
เอออันนี้แต่ว่า คันเซ่ก็เซ่น้อยแหล้ว
อันนี้มันเส้อันนี้มันทำ
เอ้ยขี้คันลงน้ำเด้ทุกคนเลยให้น้องนิ่มลงบ่
ตอนนี้น้องนิ่มก็หิวข้าวแล้วเด้อ
โว้น้องนิ่มหิวข้าวแต่เช้าแต่ดึกแท้
ตัวไอ้กระเพาะของน้องเลี้ยงงานที่ ว่าอันนี้
เอ้ยน้องนิ่มไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องนิ่มล้มละ ดีๆน้องนิ่มไป ล้มนะจ๊ะ ไปทุกคน คนนะ ไว้นะ ขยันขันแข็งที่น้องนิ่มนี่ ให้น้องนิ่มยกมองมึงดูน้องนิ่ม
ฮะ
น้องยกมองเซอร์ไพรส์โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ยกมองเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมมึงเนาะ
มองใส่
มองเฮานี่แหละเอามองตัวนั้นไปใส่วะ
พุ่นเท่าใส่อยู่
เออโหแต่ว่าคือว่าบ่เห็นของมันเลย ว่าเขาเขาเอาละ
จ้าเมื่อคืนว่าคนรักมองสองมองไปเลย
โอ้ยกมาได้ครับพยายามมองมองนั่นก่อนเนาะ เนาะ
จมไปมอง
ไปพยายามมองนั่นก่อน
โอ้ยอะไรของมือฉันอันนี้มันคืออะไร
<laughs>
เอ้ย
น้องนี้มคิดว่าจะได้ไหมวันนี้
ต้องได้สิ
อ่าน้องนี้มเพิ่นว่าได้ว่าซั่นทุกคน
เพราะว่า
นี่ นี่น้ำห้วย
มันทนมากนี่ในของเขาเนี่ย
เออทงยาง จับเอาก่อน
จะมาดูโอ้ย
เนาะทำมาจังใส่ซะนะ
คือข้างว่า
น้องนี้มว่าว่า ทำมาจังใส่ระวังตกเลยน้องนี้มเออเบ็ดเขาเบ็ดเรานี่ก็บ่ถึกเนาะ นี่เราใส่
ใช่รถมันบ่ได้นะ
เราใส่เบ็ดนี่
บ่ได้ทอด
โอ้เด้เด้ตัวนั้นถึกเลยเด้นี่นี่นี่ นี่ เห็นดิ
เออ
ไป ถึกตัวนึงเบ็ดเราสามสี่หลังถึกตัวนึง เออ
คุณพ่อเวลาเราเราถือสาวปลายตู่เนาะเวลาเป็นเยอะ
โอ้ยเบ็ดเป็นร้อยบ่บ่คุ้มบันไดเนาะ
อืม
ใส่เบ็ดก็ได้ มันเหยื่อมัน <coughs> ยามใส่เบ็ดได้ต้องเป็นยามน้ำขุ่นใส่เบ็ดน่ะ น้ำขุ่นจึงถึกใส่เบ็ดนะ
อืม
<coughs> ยามน้ำขุ่น
เคยมองไหนกลัวเนาะ
อืม นิ่มลงไปน้ำไอายบ่
ขนาด
อ่ะให้เลยสินะผู้เลยสิจับกล้องให้ไอายลงน้ำ
แล้วหนาไปหนาสามหนายังไง
อ่ะคาซาละคือน้องนิ่มยังกล้องอยู่บกพี่แหละ แล้วสิ
อ่ะคือบ่เออเห็นอยู่
ลงไปยา อ่ะนิ่มจับกล้องนะ
ตอนนี้ไอ้ทาสเพิ่นก็สิลงไปยามหมองแล้วหากบ่ลงไปเฮาย้าน
อืมมอง คือเลอะลายแท้
ตอนนี้ไอ้ทัดก็สิลงไปน้ำแล้วลงแล้ว บ่เสื้อไว้ให้น้องนิ่มถือให้บ่
บ่บ่
เบิ่งเพิ่นสิยามมองเพิ่นแล้วได้บ่เนาะ คือสิบ่ได้เว้ย
มองใหญ่นี่คือถือถือของ
มองไอ้ทาสเด้อคือสิบ่ถือ <laughs> แม่นบ่
บ่ถือแค่เออ โอ้ยถือแต่ขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้แต่ขี้เหงื่อ หาปลดขี้เหงื่อได้บาดนี้ เอ้ยได้แต่ขี้เหงื่อได้แต่หอยเลย
ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเก็บไปแปลงอยู่เรือนจักหน่อยไปใส่บาตรบ่ทัน
อืม บ่ถือบ่นี่นะ
มองไอ้ทาสปลาบ่ถือพ่อโตนะจ๊ะ
ก็ขายลงละตอนนั้น อ้ายบ่แม่นติคนยามเข้าติแล้วนะ เบิ่งลักษณะก็คือคนยามเด้ ว่าป่าคือบ่ต่ำกว่าโต เอ๊ะ
มองไอ้ทาดปลาบ่ถึกพ่อโตนะจ๊ะ
มาขึ้นไปรับเพิ่มไหม ปิดไว้ปิดละแล้วยังถ่ายไหมขึ้นไปเพิ่มเข้าไป
ไปใส่ บ่ได้พ่อโตอีหลี
ปลาสองโต
ถึกบ่
แค่น้ำแกว้ง น่าจะได้แค่น้ำแกว้ง
มองไอ้ทาดสวย <laughs> บ่ถึก
ได้
ได้ปลาหน่อยสองโต
เอ้ย ปลาสองตัวพัด ตัวใหญ่
ปลาหยัง
ตัวใหญ่เยอะป่ะ
มันบ่มีปลาใหญ่เนาะ
เออ เรียกว่าแน่นอนเลยเด้อนี่เด้อ
มีแต่ปลาน้อยๆน้อยๆ
นี่ปลาสองตัว มองเบาทัดมาได้เลยพี่น้อย
ได้จักโต
สองตัว
โอ้ กี่ได้ขนาดได้ปลาสองโตโอ้ปลาตัวใหญ่เติบละ
เออซื้อหกสิบพันปลาสองตัวพี่น้องเอ้ย สามตัวนะลองบ้างเนาะ
ลองมองน้องเน่มบัดนี้
ลองบ้างเนาะลองน้องนิ่มเนาะ ลองน้องนิ่มเป็นจังไดวะ
ถือจะบ่ แน่
ไม่เห็นครับ ตัวเดียวครับมองน้องนิ่ม เอาหลุดครับ
มันตัวเองบ่มัดอันนั้นบอกให้ซักใส่ลักบ่ซัก ปล่อยมันไปตามมันนี่
บ่บ่บ่ โอ้ เป็นน้ำมือตี้มือนี้นะ มันจะพี่ที่โตเลยเว้ย ลากมาตี้
บ่แม่นเป็นนำมันตัวเองบ่ซักดักมาหั่น
เย้
มันมองมันจม
คืออยู่ได้น้องนิ่มเลย
ถึงน้อยเดียว บ่ได้คือมื้อวานนี่มื้อวานนี่ถูกหลายเต็มหม้องเลย
โอ้ยเมื่อเราซื้อมองน้อยเพิ่มมาแล้ว มองมาตก ได้ป่ะเบสนะ บ่ได้เนาะมื้อนี้เนาะ
ได้อยู่บ่
มองอันนึงมันทึกสองโตครับอะ มองครั้งหนึ่งทึกสองโต บ่ทึก เออ พอทึกแต่แต่มองน้อยนี่ทึกแค่มองน้อย มองใหญ่แล้วว่าเลย คือเห็นทึกตัวหนึ่งบ่ บ่ทึกนี้ไป มองเจ้าก็บ่ทึก เออ
มื้อนี้เป็นหยังว่าน้องใส่บ่ถูก
เป็นน้องสินบ่จ๊ะ
สมพอลุงคุณน่ะบ่มาใส่
บ่มันก็บ่มา
เลาขี้คร้านปลดปลา
นี่น้องนิ่มทุกคนมองน้องนิ่มนี่ นี่มองน้องนิ่มน่ะ พอได้ปิดอยู่พอได้ปิ้ง
มื้อวานนี้ได้กว่ามื้อนี้
ว่าหลายกว่า แต่ว่าเมื่อวานนี้หลายกว่าเนาะ
อืม ปิดบ่
ปิดอยู่ถึง
ปิดบ่
ปิดอยู่ถึง
หือ
ปิดปิดอยู่ถึง อย่าล้างเกือบก่อนที่ดินพอ
อืมคิดได้บ่เป็นนำ อิหยัง
สิ
ปลาหลายหลายแต่ว่าถึงน้อยเดียวเป็นนำบ้านศิลป์บ่มื้อนี้เนาะ
มองน้อยก็คือประมาณ สามสิบบ่ฮอดบ่ บ่ถึก
นี่ฟ้าก็แจ้งแล้วเจ้าเจ้าเงินก็ไปใส่บาตร
โอ้ยมื้อนี้บ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ซ้ำมื้อนี้บ่ พอแล้วเช้าซ้ำ
มีแต่ปลาหลังเกาะ
พอได้กิน พอได้กินได้อยู่จังซี่แหละพี่น้องอยู่บ้านนอกเฮาก็ <coughs> แต่ก็หลังชื่อมีแต่ปลาก็หลังชื่อ
ปิดบ่
กลับแล้วพี่น้องเอ้ย
น้องตายจะจีทำมันก็สิได้เนาะ
เออ ได้น้อยเดียวพี่น้องวันนี้นะบ่ได้หลาย โอ้นกมากินดอกจานพี่น้องเอ้ย จิตจัดจิตจัดอยู่ หลายหลาย
ดอกจานบ่งามเท่าน้องเนมดอก
หลายดอกจานบางงามเท่าน้องนี้มันประสาน นี่ จับบานใจ ได้พอแล้วเช้ามื้อนี้นะทุกคนนะ พอแล้วเช้าบ่ได้หลาย โอ้ นกปิดปลิว นก
ไม่มีหน่อไม้เนาะ
บ่มี ฝนยังบ่ตก น้องนี้เอิ้นเอิ้นนกอิหยังนกปิดปลิวหั่น
โมโห มันนกกระจิบบ่
นกกระจิบ นะน้องนิ่มน้องนิ่มลาท่านผู้ชมเบิ่ง คลิป
ด่าแล้วก็จะพูดว่าไง
คลิปนี้จบเท่านี้นะ
คลิปนี้จบเท่านี้นะ
คลิป อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วย
อย่าลืมกดตามช่องให้ด้วย
ขอบคุณทุกคนที่รับชม
<laughs> อะไร
ขอบใจทุกคนที่รับชม
ขอบใจทุกคนที่รับชม บ๊ายบาย